สองหมื่นห้าพัน หรือไม่เกิน สามหมื่น กิโล ถอดล้างกันสักทีหนึ่งก็ดีนะครับสำหรับรถที่ใช้เพลาลอยนะฮะ ระยะเช็คล้างอัดจารบีเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ก็พอแล้วครับ หัว เอ บี เอส ที่เลอะนะครับ เลอะฝุ่นเราจะได้ถอดล้างด้วย เช็คผ้าเบรกเช็คลูกปืนอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับรถวิ่งงาน สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ก็ถอดเช็คกันสักหน่อย ดูลูกปืนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ หัว เอ บี เอส ก็เลอะ บางครั้งก็ทำให้ อ่า เอ บี เอส โชว์เพี้ยนได้นะครับ อันนี้ก็ยังมีคราบเกี่ยวกับจารบี เดี๋ยวเราเช็คลูกปืนนะครับ ปั๊มก็จะมีซึมๆหน่อยหนึ่ง มีซึมๆเล็กน้อย ล้างอัดจารบี สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น กิโล เดี๋ยวเราดูข้างนี้กันหน่อย นี่ก็ ข้างนี้ก็โทรม โทรมนิดนึง อือหือ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะ เนี่ย อย่างเช่นหัว เอ บี เอส อย่างเงี้ย ถ้าเลอะมากๆเข้านะครับ มันก็ทำให้ไฟโชว์ได้นะ หลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง เอ บี เอส ไฟโชว์อะไรเงี้ย ก็ลองตรวจดูนะครับ ที่เขาให้ถอดล้างอัดจารบีทุกๆ สองหมื่นห้าพัน หรือว่า สามหมื่น กิโล คือเพื่อจะทำความสะอาด ทำความสะอาดจารบี เปลี่ยนลูก เปลี่ยนจารบีใหม่ แล้วก็เช็คลูกปืนนะฮะ เช็คลูกปืนว่ามีรอยตามมด มีรอยไหม้ไหม แล้วก็ล้างนะครับ ล้างต่างๆนี่ ล้างฝุ่น แล้วก็เช็คเกี่ยวกับเรื่องปั๊มเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าเบรกเรามีรอยรั่ว มีอะไรไหม ถ้าเบรกหมดไหมอะไรเงี้ย โอเค ทุกๆ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น กิโลอย่าให้เกินนะครับ เอาแค่ระดับนี้พอ ข้างนี้ก็มีซึมๆนะครับ เราจะได้เห็นว่าเออมันมีซึม ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะรั่วนะฮะ แต่ถ้าจะให้ดีถ้าซึมแล้วไม่ซ่อมก็เปลี่ยนใหม่ดีกว่าครับ จบง่ายกว่า